Muy bien el balón.
I ain't never been in no nudie bar like this before. I brought my fake ID, they let me straight through the door.
Más abierto, ya que se juega mucho.
I bought a drink, saw you in the back. Never seen a body like that.
Consigue salir adelante.
Well, bless your mama, reaching in my pocket real slow.
¡Balón para Bale!
I'm thinking to myself, baby, what you gonna do?
Centro de Bale. Buena intervención.
That's when you made it bubble, and then you made it clap.
Parece que sale de esa.
I'll give you all my money, I don't even want it back.
¡Bale! Se ha posicionado muy bien.
It's yours.
Ha visto muy bien el pase y ha podido controlar el balón. ¡Y remata de cabeza!
Llega perfectamente la actitud de los jugadores.
¡Bale! ¡Gol! ¡La metió! ¡Gol!
เอาละครับกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2024 ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับแกเรตเบลนะครับร่างของสเปอร์นะตำนานสเปอร์นะครับ ไม่ใช่เรอัลมาดริดนะ ก็แกเรตเบลร่างนี้เนี่ยเป็นร่างเมื่อ 2012 กับ 2013 นะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับไอตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันเป็นร่างที่สเปอร์เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ ตอนนั้นเนี่ยสเปอร์ตกรอบก็จริงแต่ว่าแกเรตเบลเนี่ยยิงได้ 3 ลูกแล้วก็เผาไมคอนแบบเผายับเลยนะครับไมคอนนี่เสียผู้เสียคนไปเลยในการอัพ stat ของแกเรตเบลนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะ ผมกด auto เอานะครับ auto เหมาะสมสุดแล้วนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่า auto เนี่ยดีที่สุดแล้วต่อมาก็จะมาดูการยืนตำแหน่งกับ playstyle นะครับ playstyle เป็น Creative Playmaker นะครับเล่นหน้าต่ำได้แล้วก็ปีกซ้ายได้นะครับซ้ายเนี่ยยืนได้ทั้ง LMF แล้วก็ LWF เลยนะครับหรือว่าจะเพิ่มการ์ดเอาไปเล่นกองหน้า หรือว่าเอาไปเล่น BL ก็ได้ไม่ใช่ BL LB นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูไส้ในกันดีกว่านะครับ Overrating สูงสุดอยู่ที่ 103 นะครับ แล้วก็การหาช่องเนี่ยจะอยู่ที่ 77 นะ หาช่องน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับ ควบคุมบอล 85 เลี้ยงบอล 90 ครองบอล 85 นะครับ ผมใช้เป๊ปอยู่เลยเป็น 86 นะ แล้วก็การส่งสั้นเนี่ย 83 ส่งยาว 92 ครับ ต่อมามาดูการจบสกอร์กันนะครับ จบสกอร์อยู่ที่ 81 โหม่งบอล 69 น้อยไปหน่อยนะครับ ทั้งที่แกเรตเบลเนี่ยก็ตัวสูงนะ แล้วก็เล่นลูกตั้งเตะนะครับ 82 ปั่นโค้ง 81 ครับ เอ้ยไม่ใช่ 81 88 ต่อมาก็จะเป็นความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 101 เลยครับ เร็วโคตรๆครับ อันนี้ยอมรับเลย แล้วก็สปีดต้น 95 สูงเลยนะ kick power ก็ 95 นะครับ ยิงค่อนข้างแรงเลยครับ jump 69 เหมือนกัน ไม่เก่งเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกาย 83 balance 85 นะครับ แล้วก็มาต่อที่ stamina นะครับ stamina สูงถึง 90 เลย เล่นพอได้แบบทั้งเกมแน่นอนนะครับ ส่วนการใช้เท้าเบลถนัดเท้าซ้าย แต่ว่าขวาเนี่ยใช้ได้ดีเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นนานๆทีถึงจะใช้ขวานะ แล้วก็ฟอร์เป็น underwhelming ไม่เปลี่ยนแปลง การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น low นะครับ แต่ที่ผมเล่นมาประมาณ 10 แมตช์เนี่ยก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะ เพราะส่วนใหญ่ก็วิ่งตามแกเรตเบลไม่ทันนะครับเดี๋ยวมาดูที่ booster นะครับ booster เนี่ยก็เป็น crossing นะครับ จะบวกในเรื่องของการส่งยาว ปั่นโค้ง speed แล้วก็ stamina อย่างละ 2 นะครับ แล้วก็ skill นะครับ skill ติดตัวที่เขาให้มาก็จะมีMarseille Turn นะครับ มีปั่นโค้งไกล knuckle shot dribbling shot แล้วก็ยิงไกลนะครับ แล้วก็มี Weighted Pass สกิลนี้ก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักในการจ่ายนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยเลยตัวเพื่อนนะครับ แล้วก็สกิลต่อมาก็จะเป็น Pinpoint Cross รู้กันอยู่แล้วว่าจะโยนแม่นนะครับ แล้วก็สกิล Showtime นะครับ ที่อยู่ในของ Gareth Bale Edged Crossing นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเปิดบอลไกลนะครับ ปกติ Pinpoint Cross เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความแม่นยำอยู่แล้วใช่ไหม Edged Crossing เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความรุนแรงนะครับ เปิดได้รุนแรงอ่ะประมาณนี้นะครับ มันจะเข้าหัวกองหน้าเราได้บ่อยขึ้น กองหลังฝั่งตรงข้ามจะแบบพุ่งมาสกัดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆบางทีบางจังหวะก็พุ่งทันอยู่นะ ก็จะมี outside curler กับ long throw ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มสกิลเนี่ยก็จะเป็น double touch แล้วก็ fighting spirit ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับเอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับ อาจจะรีวิวตัวนี้ช้าไปสักนิดนึงนะครับ ไม่หรอกมันช้ามากๆเลยแหละ คือมีเวลาตัดต่อแค่ช่วงหยุดงานเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแกเรตเบลตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอพูดว่าแกเรตเบลตัวนี้เป็นนักเตะที่มีความสามารถค่อนข้างโกงเลยแหละ โกงตัวหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความไวเนี่ยที่มันไวมากๆ บวกกับการเปิดบอลที่มันแม่นพอๆกับแบ็คแฮมร่างล่าสุดอ่ะร่าง skinhead นะครับ ผมขอจัดเลยว่าแกเรตเบลตัวนี้เนี่ยเป็นปีกที่อยู่ใน top tier เลยอ่ะจริงๆนะ คือมันไวเวอร์นะครับมาดูจังหวะนี้ครับ ผมได้เวลาสวนกลับนะครับ แล้วดูจังหวะแกเรตเบลวิ่งครับ คนไล่ตามคือฟิลิปลาม my god ฟิลิปลามตัวท็อปเลยนะเว้ย แต่ไม่สามารถตามแกเรตเบลได้ครับ แล้วดูการเปิดอะเปี้ยงเรียบร้อยครับ โอ้โห คือถ้าผนวกกับโรนัลโดร่างล่าสุดนะครับ ไอ้ร่างหัวกระสุนเนี่ย <laughs> คือยอมครับ combo นี้โกงจริงฮะแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ วิ่งแข่งกันอีกสักรอบครับกับฟิลิปลามครับ นี่ครับ โอ้โหฟิลิปลามบอกกูพอแล้วกูไม่ตาม <laughs> ตามไม่ทันนะ เปิดไปโมงไม่ได้โมงนะครับนี่ครับความเร็วนี่ปีศาจของแท้เลยครับ แล้วก็ข้อเสียของแกเรตเบลนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าเป็นข้อเสียได้ไหมสำหรับคนที่อาจจะเล่นแบบชอบเล่นบอลทะลุทะลวงนะครับแกเรตเบลเขาเป็น creative playmaker ทำให้ยืนรอบอลบ่อยครั้ง การที่จะวิ่งทะลุทะลวงเนี่ยต้องชิ่ง one-two นะครับ มันไม่ใช่แบบว่าอยากจะแทงไปก็แทงไปได้เลย แล้วก็ค่าการยืนตำแหน่งของแกเรตเบลเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ 77 เองนะถือว่าน้อยนะครับ แล้วก็ในคลิปนะครับอาจจะมีจังหวะที่เป็นแอสซิสต์เนี่ยเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดขายของแกเรตเบลล่างเนี่ยคือเราไม่ได้เอามายิงอย่างเดียวเราเอามาเปิดนะครับ คือจริงๆมันก็ยิงได้อะยิงได้ดีด้วยแหละนะครับ แต่จุดเด่นจริงก็คือการเปิดอะเปิดแม่นจริงแล้วก็มาดูจังหวะสวนกลับอีกรอบครับ วิ่งไปแล้วครับ กัดจะกระชากหนีแต่มันไม่หนีครับ แต่ว่าดวงดีครับอันนี้คือเบลลิงแฮมมาเก็บได้ครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับ ลูกนี้อาจจะฟุกๆนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ น่าจะเป็นการยิงที่สวยที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำได้นะครับ เนี่ยหักมาดื้อๆครับ ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ ตรงตะข่ายครับคือการเลี้ยงบอลนะครับไม่ใช่ตัวที่พิ้วอะไรขนาดนั้น แต่ก็พอที่จะสามารถเลี้ยงหลบได้อยู่นะครับเป็นยังไงครับสำหรับการรีวิวแกเรตเบลนะครับน่าจะพอเข้าใจได้แล้วแหละว่าตัวมันใช้ยังไงนะครับแค่วิ่งไปเปิดจริงๆก็น่าจะเพียงพอแล้วครับไม่ต้องไปฝืนเล่นท่าแล้วก็ยิงเองอะไรขนาดนั้นครับคือถ้ามีกองหน้าที่โหม่งได้ดีมีไอ พวกหัวกระสุนเนี่ยก็จะโกงมากครับ แล้วก็ส่วนข้อเสียของแกเรตเบลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งอะครับเขาจริงๆเขายืนได้ดีแหละแต่ว่าเขาเป็นครีเอทีฟไงบางจังหวะที่เราต้องการจะสวนเร็วอะแกเรตเบลเขาไม่ได้วิ่งไปแบบตามเกมเราอะไรเงี้ยคือบางจังหวะเราต้องชิ่ง 1-2 เพื่อให้แกเรตเบลวิ่งอะครับประมาณเนี้ยอาจจะมีนิดนึงบางจังหวะนิดนึงนะครับแต่บางจังหวะเขาก็วิ่งทำช่องแหละแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวแกเรตเบลนะครับถ้าดูจนถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ดูจนถึงตอนนี้นะแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้ามีตัวที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามเอาลงคลิปนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
This far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.